คุณน่ะ หลานจ๊ะเอ๋ก็โลกสวยครับ <laughs> น้ำท่วมแต่ว่าหลานผมก็โลกสวยได้ปะเนี่ย น้องคาเวีย <laughs> เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผม แย่แล้วนะครับ พายุไม่มีรูนะครับโนรู นี่ขนาดวันแรกนะครับเห็นว่าจะอยู่กันสามวันนะครับจะอยู่กันยังไงแบบนี้ พายุไม่มีรูครับพายุไม่มีรูโนรู วู้อองหลองแองแรง ครับ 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 แจกน้ำดื่มนะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านน้ำสุดนะครับผม กระบอกแตกนะครับ หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับที่เอา ข้าวสารอาหารแห้งนะครับไข่นะครับบ้านละแผงนะครับมีข้าวสารมีน้ำตาลทราย นะครับอุปกรณ์ ของใช้นะครับมาม่า ปลากระป๋อง ยาสีฟันมีนมด้วยนะครับ มียา อ๋อเป็นอะไรเดตตอครับยาล้างจานผงซักฟอกนะครับมีน้ำปลา มีน้ำมันพืชครับ มีน้ำตาลทรายครับผม ไข่หนึ่งแผงนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านน้ำสุดนะครับผม หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับผม <laughs> นี่ผมก็เก็บบอนสีหนีน้ำขึ้นมาเอาไว้ในบ้านเลยครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บอนสีอยู่บนแคร่ครับ พายเรือง่วนเลยหลานชาย <laughs> ธรรมะทแมงครับ บ้านคือไม่ได้อยู่ติดคลองนะ มีพรสวรรค์นะนี่ <laughs> อืม อีกคนหนึ่งพายอีกคนหนึ่งวิทน้ำครับ ไปรอดไหมอีกรอบนี้นะครับ มวนกรุ๊ปหอดคำหอดแรง สีได้นอนบ่มือนี่ มวนหลาย นี่แหละเขาบอก บอกว่าเมื่อพบวิกฤตนะครับหาโอกาสให้เจอ ความสุขอยู่แค่เอื้อมว่าซั่น
เอานั่นเราไปทั้งคุณพ่อ ไม่อยาก แต่ไม่ได้ตั้งใจ
บอนสีก็น้ำท่วม ไว้ตรงไหนก็ยังท่วม มาไว้ตรงติดประตูบ้านแล้วก็ยังท่วมเหลือแต่คนบนหลังคาแล้ว ขนขึ้นบนหลังคาแล้ว ก็ยังไม่ท่วม ตู้อบบอนสีก็จะลอยเป็นกระทงไปแล้วเนี่ย คาเวียร์นะครับหลานชายจ๊ะเอ๋เด้อเนี่ย อนาคตจะเป็นยูทูบเบอร์ร้อยล้านวิวนะครับ มวนหลายบัดนี้ มีบ้านติดคลองดีอย่างนี้แหละ อย่างนี้ต้องขอบคุณ โนรูนะเนี่ย พายุโนรูต้องขอบคุณนะเนี่ยทำให้มีน้ำเล่น
กติก็ไป กติก็จะไปลงคลองหมดแล้ว ไม่ อยากไปส่งให้
โอ้โห โดดน้ำเปล่า <laughs> มวนหลาย มวนหลายมวนหลาย คาเวียร์มวนหลาย
Everybody shake it, baby.
ที่นี่น้ำขึ้นบนหลังคา <laughs> สำบายใจคักเนาะเจ้าาเนาะ เอ้ย
Everybody shake it, baby.
ฉลาดคัก เอ้ย <laughs> น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ น้ำท่วมยังไม่รอดตายทันที ข้างล่างบ่ได้อยู่แล้วครับผมมาอยู่ข้างเทิงแล้ว นี่อยู่ข้างแค่ครับ พายเรือม่วนเลยหลานชาย ธรรมะทแมงครับ
Everybody shake it, baby.
บ้านคือไม่ได้อยู่ติดคลองนะ มีพรสวรรค์นะนี่ <laughs> ครับ ครับ
เห็นไหม